ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับ คลิกเมาส์ครั้งที่ 1 คลิกเมาส์ครั้งที่ 2 คลิกเมาส์ครั้งที่ 3 คลิกเมาส์ครั้งที่ 4 กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ คลิกเมาส์ครั้งที่ 1 คลิกเมาส์ครั้งที่ 2 คลิกเมาส์ครั้งที่ 3 คลิกเมาส์ครั้งที่ 4 นี่คือผลลัพธ์ที่ทุกคนจะได้รับกันในคลิปนี้ ในส่วนขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามผมมาได้เลยครับ สำหรับ step แรกทุกคนครับ ผมคลิกไปที่ไฟล์ Save As เลือกตรงนี้เป็นคำว่า Excel Macro Enable Workbook แล้วคลิกปุ่ม Save สเต็ปต่อไปผมขอบันทึก Macro ครับไปที่ Developer คลิกไปที่ Record Macro Macro 1 This Workbook คลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นคลิกไปที่ B2 Control Shift ลูกศรลง Down Arrow นะครับ แล้วที่เหลือทุกคนคลิกขวาตามก็ได้ครับ เลือกคำสั่ง Format Cell ผมอยากได้ Format Cell แบบไหนบ้างจัดไปครับ ผมขอคลิกไปที่ Custom และผมขอเลือกอันนี้ ถ้าของใครไม่มีก็พิมพ์เข้าไปที่ช่องท้ายแบบนี้ก็ได้ครับ นี่คือ Format Cell อันที่ 1 ทุกคนครับ ผมคลิกโอเค ต่อไปต่อเลยครับ คลิกขวาต่อครับ เลือก Format Cell แล้วผมเลือกไปที่ Custom Format Cell อันที่ 2 ผมคลิกไปที่หลังเลข 0 ตรงนั้น แล้วใส่คอมมาแล้วใส่เครื่องหมาย double quote เคาะ space 1ครั้ง แล้วเป็นตัว K ก็คือกิโลใช่ไหมครับทุกคนครับ หมายถึงเลข 0 3 ตัวใช่ไหมครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่ double quote ครับทุกคน ผมขอซูมให้ทุกคนเห็นจัดๆครับ นี่คือ Format Cell ครั้งที่ 2 ผมอยากได้หน่วยเป็น K นั่นเองทุกคนครับ ต่อไปผมคลิกไปที่โอเคครับ ตามติดไปด้วยคลิกขวาครั้งที่ 3 เลยทุกคน Format Cell เลือกตรงนี้เป็น Custom เหมือนเดิม แล้วก็ใส่คอมมาเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งทุกคนครับ ก็คือเป็นเท่าไหร่แล้วครับ เป็น Max แล้วเปลี่ยนจากตัว K ตรงนี้เป็นตัว M เดี๋ยวผมขอซูมให้ทุกคนเห็นจ่าๆอีกครั้งครับ นี่ครับ เราก็ใส่รหัสลับเข้าไปตรงนี้แบบนี้แล้วกันทุกคนครับ M ก็คือ Max ก็คือ 1 ล้านนั่นเองทุกคน ต่อไปผมก็คลิกไปที่โอเค แล้วสุดท้ายทุกคนคลิกขวาต่ออีกครั้งหนึ่ง Format Cell เลือกตรงนี้เป็นคำว่า General ก็คือตัวเลขเดิมๆธรรมดา ไม่มี Format นั่นเองทุกคนครับ ผมคลิกไปที่โอเค จบข่าว นี่คือขั้นตอนการบันทึกมาโคร เสร็จแล้วอย่าลืมคลิก Stop Recording แล้วไปที่มาโครเติม S ผมขอคลิกเลือกมาโคร 1 แล้วก็ Edit เข้าไปทุกคนครับ และผมคลิกไปที่ Visual Basic อีกครั้งก็ได้ บางทีหน้าจอมันวูบวาบวูบวาบทุกคนครับ คลิกลงไปครับ Visual Basic และผมข้อตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับทุกคนครับตกลงผมมีเงื่อนไขกี่เงื่อนไขตอนนี้ครับ 4 เงื่อนไขผมสมมุติเป็นตัวแปรขึ้นมาก็ได้เช่น C ก็คือนึกถึงการคลิกเมาส์สมมุติขึ้นมาครับ คลิกเมาส์ครั้งที่ 1 then นี่ผมอยากได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเคาะ enter ลงมา else นอกเหนือจากนั้น else if เงื่อนไขต่อไปคือ c เท่ากับ 2 then เห็นไหมครับ มาตั้งเงื่อนไขกันต่อแบบนี้เลยก็ได้ทุกคนครับ ที่เหลือก็เป็นการเคาะเพื่อจัดบรรทัดต่างๆ เหล่านี้ให้อ่านและก็ใจง่ายขึ้นทุกคนครับ และที่เหลือถ้าขี้เกียจพิมพ์ผมก็ไปเลือกแบบนี้ก็ได้ Ctrl C Copy คลิกลงมา Ctrl V ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่แล้วครับ เท่ากับ 3 แล้วก็สุดท้ายก็คือเท่ากับ 4 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ เคาะดูครับ และที่เหลือผมก็ใส่ตรงนี้เป็นเลขอะไรครับ เลข 4 เงื่อนไขผมมี 4 เงื่อนไข ผมก็เขียน if เข้ามาครอบแบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ หลังจากนั้นก็เคาะแล้วก็จัดระเบียบของคำสั่งให้อ่านและเข้าใจได้ง่าย อย่าลืม end if ครับทุกคนครับ จบข่าวทุกคน ส่วนที่เหลือทำไมต่อครับ เราก็มาตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ ตัว C ของเรา เราบอกอะไรครับ C เริ่มต้นก็คือยังไม่มีค่าก็คือเป็น 0 ใช่ไหมเริ่มต้นก็คือบวก 1 แสดงว่าคลิกเมาส์ครั้งที่ 1 C ก็จะเท่ากับ 1 คลิกเมาส์ครั้งที่ 2 C ก็จะเท่ากับ 2 หลังจากนั้นผมทำอย่างไรต่อทุกคน ผมก็มาเช็คเงื่อนไขว่าอะไรครับ if C มีค่าอะไรครับ มากกว่า 4 เพราะตอนนี้ตัวเลขของเรานี่มี1ถึง4เห็นไหมครับ ถ้ามากกว่า 4 หมายถึงอะไรทุกคน then C เท่ากับเท่าไหร่ทุกคนครับ เท่ากับ 1 เพียงเท่านี้ enter ลงมาแล้วใส่ end if ทุกคนครับ ก็น่าจะได้เรื่องแล้วครับ แล้วคลิกเมาส์ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ยังไม่ได้เรื่องใช่ไหมตกลงที่เหลือทำไมดีครับ ผมก็ต้องประกาศตัวแปรนี้ครับ เป็นสาธารณชนทุกคน ใส่เข้าไปเลยครับแบบนี้ครับ แล้ว enter ลงมา หลังจากนั้นทดสอบดูอีกครั้งทุกคน คลิกเมาส์ครั้งที่ 1 คลิกอ้าว <laughs> ตกลงเราเจอแบบนี้ทำไมครับ เราปิดตรงนี้ก่อน เมาส์เราต้องอยู่ภายใต้ sub แบบนี้ทุกคนครับ แล้ว run ครั้งที่ 1 run ครั้งที่ 2 run ครั้งที่ 3 run ครั้งที่ 4 run ครั้งที่ 5 เห็นไหมครับ กลับมาที่เดิมแล้วครับ ที่เหลือก็จะวน loop ครับ1ถึง4ครับทุกคนนับได้เลยครับ นี่คือประเด็นแนวทางการ Format Cell อย่างเซียน EP 1 เรียนรู้เรียนแบบปรับตัวปรับใช้ลองผิดลองถูกสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม